สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับพี่หมอเอในคลิป Pick A Deck กันอีกครั้งนะคะ ก็ยังคงเป็นหัวข้อเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ แต่ที่มาของหัวข้อวันนี้นะคะ มาจากการดูดวงส่วนตัว แล้วก็พบว่าบางท่านนะคะ เพิ่งมีความรักครั้งแรก มีแฟนคนแรกนะคะ หรือว่าเพิ่งเคยเจอความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ บางครั้งก็ซับซ้อนนะคะ วางตัวไม่ถูกว่า เอ๊ะ เราควรจะ manage หรือว่า handle นะคะ รับกับสถานการณ์นี้อย่างไรนะ ดังนั้นนะคะ หัวข้อนี้ ความรักความสัมพันธ์แบบไหนที่เหมาะกับคุณในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวขยายความนะคะ ถือเป็นไกด์ไลน์แล้วกันนะสำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์ อย่างไรก็ตามนะคะ เหมือนเดิมนะ คลิปนี้ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ ขอให้ดูเพื่อความบันเทิง ถ้าคุณได้อะไรดีๆจากคลิปนี้ไป พี่หมอก็ยินดีด้วยค่ะ แต่ถ้าฟังแล้วรู้สึกว่ามันเป็น bad energy นะคะ เป็นพลังงานด้านลบ ก็ข้ามไปไม่ว่ากันค่ะ เอาล่ะ เลือกกองไพ่ที่คุณชอบมากที่สุดนะคะ กองแรกนะคะ ตรงนี้เป็น After Tarot นะคะ กองที่2 Radiant Rise แล้วกองสุดท้ายเป็น Golden Art Nouveau ค่ะ วันนี้จะเป็นในธีมของ Rider Waite หมดเลยนะคะ details หน้าไพ่ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ ก็เลือกที่ชอบมากที่สุดจากแวบแรกที่คุณรู้สึกนั่นเองนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายพร้อมกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ไพ่ชุดนี้ After Tarot นะ ไพ่10 ใบนะคะ พลังงานหลัก Energy หลักนะคะ สัมพันธ์กับชาวธาตุดิน พฤษภ กันย์มังกร และหรือชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนนะ ตรงนี้ดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ เนื่องจากไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ เอาล่ะหัวข้อนะคะ เราย้อนไปนิดนึงว่าความรักความสัมพันธ์แบบไหนที่เหมาะกับคุณในช่วงนี้นะ พี่หมอจะไม่รอตอบให้คุณลุ้นตอนท้ายนะคะ ตอบตอนแรกเลยเหมือนเป็นแบบ พีระมิดเลยนะ ก็คือคำตอบแล้วเดี๋ยวจะให้ details ว่าเพราะอะไรทำไมยังไงนะ คุณถึงเหมาะกับความสัมพันธ์ลักษณะแบบนี้นะ สำหรับทุกสถานะนะคะ โดยเฉพาะคนโสดนะ คุณเหมาะกับความสัมพันธ์ที่ผิวเผินนะคะ ในช่วงนี้คบหาดูใจคุยกันเล่นๆนะคะ ถ้าคุณกำลังคิดว่าคุณต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจังนะคะ หรือว่ามี commitment อันเนี้ยมันอาจจะไม่ตรงกับพฤติกรรมหรือว่าความต้องการจริงๆของคุณหรอกนะ บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าตัวเองอะเหมาะกับอะไรในช่วงนี้ เรามองว่าเราอยากจะหาคนที่แบบ จริงจังเป็น long term relationship นะคะ เป็นคนที่เราจะ เขาเรียกว่าลงเอยด้วย อาจจะไม่ถึงขั้นแต่งงานนะ แต่อาจจะแบบเป็น long term แต่ในสภาพการปัจจุบันตัวคุณเองอาจจะไม่มีเวลานะคะ บางคนอาจจะทำงานนะ จันทร์ถึงเสาร์นะคะ วันอาทิตย์ก็ยังต้องไปทำธุระส่วนตัวหรือว่ากับครอบครัวนะคะ ดังนั้นเวลาที่ให้แฟนเนี่ยแทบจะไม่มีนะคะ ต้องถามตัวคุณเองก่อนว่าคุณพร้อมแล้วหรือยัง หรือว่าบางคนบอกว่า เอ๊ะ อยากมีแฟนอะ แต่ก็ยังอยากคุยกับคนนู้นคนนี้ด้วยอะ แบบรู้สึกว่ายังอยากเลือกอยู่นะ รู้สึกว่ามันมีคนเข้าหาเยอะ แล้วก็ยังเข้าใจ เข้าใจด้วยว่าเอ้ยตัวเองไม่ใช่คนเจ้าชู้ ฟังมาถึงตรงนี้คุ้นๆไหม จริงๆหัวข้อเนี่ยมันมาจากการดูดวงส่วนตัวนะคะ หลายท่านก็ คุยกับพี่หมอแหละนะว่าจริงๆอ่ะไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะเหมาะกับความสัมพันธ์แบบไหนบางคนมีแฟนคนแรกนะคะหรือบางคนมีประสบการณ์ความรักที่ มีรูปแบบเดียวอ่ะกับคนคนหนึ่งมานานแล้วพอมีแฟน คนถัดๆไปที่เป็นนิสัยใจคอแบบอื่นน่ะทำตัวไม่ถูกนะคะไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรดังนั้นสำหรับไพ่เซตเนี้ยนะ มองเอาไว้ก่อนเลยนะใบแรกนะคะเป็น lover นะเป็นนักรักไงนะเป็นนักรักดังนั้นนักรัก <laughs> ถ้าเป็นผู้ชายนะคะเราก็เรียกว่า playboy ใช่ไหมนะเป็นผู้หญิงก็อาจจะเรียก playgirl นะคะอันนี้พี่หมอไม่ได้ว่านะแต่กำลังอธิบายให้ฟังว่าเอ๊ะเหตุผลนะมันทำไมนะเพราะว่าคุณเองอ่ะยังรักสนุกอยู่หรือเปล่ายังรักอิสระอยู่ไหมนะคะยังมีความรู้สึกว่ามัน enjoy กับการที่เราได้เลือกอ่ะ enjoy กับการที่แบบมีคนเข้าหาเราได้เขาเรียกว่า ได้ส่งเพลงไปให้เขา หรือว่าแบบมันมีความรู้สึกแบบตื่นเต้นนะคือคนคบกันมานานๆแล้วอะ เราว่าน้อยนะที่แบบจะส่งเพลงหากันตอนกลางคืนน่ะนะฟีลนั้นมูดนั้นมันไม่มีแล้วนะคะมีแต่แบบพรุ่งนี้ฉันต้องไปทำงานฉันต้องนอนพักผ่อนแล้วนะ คือจะคิดแต่เรื่องอื่นนะคะเรื่องความรักก็จะเริ่มเป็นเริ่มเขาเรียกว่ามันจะเริ่มเป็นความสบายใจแล้วทุกอย่างที่มันลงตัวมากกว่านะคะดังนั้นท่านที่เลือกไพ่เซตนี้ยังเป็นนักรักอยู่นะอาจจะยังไม่เหมาะสำหรับความสัมพันธ์แบบ long term ทีนี้ว่าถ้าเกิดคุณมีคิดว่ามันจะเป็นลักษณะรักซ้อนหรือว่าความรักที่ มีให้เลือกหลายทางนะ ใครบางคนนะคะอาจจะพบรักกับ ชาวต่างชาตินะคะหรือว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับเพศที่3ก็ได้นะมันเป็นลักษณะที่ว่าตัวคุณเองก็อาจจะ perfect นะมีคนเข้าหาเยอะนะคะหน้าที่การงานหรือว่า สถานะทางสังคมอะนะมันค่อนข้างแบบ ค่อนข้างดีอะดังนั้นเนี่ยคุณก็รู้สึกว่ามันไม่ได้รีบร้อนที่จะต้องเลือกนะคะเพราะว่าก็ไม่ได้เดือดร้อนนะ แน่นอนนะคะว่าเรื่องความรักเป็นเรื่องของคนสองคนนะบางคนเนี่ย ลงตัวกันณจุดนี้ก็โอเคนะเป็นคนคุยนะคะบางคนคบกันแบบเนี้ยประมาณแบบหลายปีมากนะคะแบบ 4-5 ปีก็ยังไม่เป็นแฟนกันเพราะว่าทุกคนอาจจะมีสเปซของตัวเองอยากจะทำอะไร ก็ได้ทำนะคะไม่ต้องแบบคอยรายงานมันแล้วแต่นะคะความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันคือถ้ามันอยู่กันได้ถ้ามันลงตัวทั้งสองฝ่ายก็คบกันไปแบบนั้นนะคะไม่ต้องพยายามที่จะไปกดดันนะแต่ตรงนี้ต้องคือ เป็นความพึงพอใจของทั้งสองคนนะคะ ไม่ใช่คุณพึงพอใจฝ่ายเดียวแล้วคุณไปหลอกเขานะ อันนี้อย่าคิดเข้าข้างตัวเองนะว่าคุณพึงพอใจเพราะว่าคุณสามารถคุยกับคนอื่นได้หลายๆคน แต่ คนที่คุณคุยด้วยเขาเข้าใจว่าเขาเป็นแฟนคุณแล้ว แบบนี้ก็เยอะนะคะ ดังนั้นท่านที่เลือกไพ่กองนี้นะยังเป็นนักรักอยู่นะ คุณยังไม่เหมาะที่จะไปลงเอยกับใคร นั่นหมายความว่าตัวของคุณเองอ่ะอาจจะเป็นตัวปัญหาก็ได้เอาจริงๆ <laughs> ถ้าพูดตรงๆนะ ถ้าพูดตรงๆ คุณอาจจะเป็นคนที่สร้างปัญหากับความสัมพันธ์ก็ได้นะ เพราะเห็นค่อนข้างชัดว่าตัวคุณเป็นคนที่ขี้เบื่อนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ชอบให้คนแบบมาเอาอกเอาใจอะรู้สึกว่าชีวิตมันแบบสดชื่นนะคะรู้สึกสดชื่นตลอดมีคนมาเอาใจมีคนแบบมาชวนไปนู่นไปนี่ไป rooftop ไปคาเฟ่นะคะไปดูหนังคือมันสนุกอะไม่อยากแค่แบบเป็นความสัมพันธ์ที่แบบน่าเบื่อ จันทร์ถึงศุกร์ทำงานเจอกันทานข้าวตอนเย็นหรือว่าเสาร์อาทิตย์แล้วก็กลับบ้านนะคะคุณแบบยังไม่ได้ถึงจุดนั้นน่ะที่จะอยู่กับใครบางคนแบบ เรื่อยๆนะคะคุณไม่ได้ชอบความเรื่อยๆในตอนนี้ดังนั้นไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ไม่ใช่แบบเฉพาะน้องๆแบบวัยรุ่นนะในความเป็นจริงอ่ะบางท่านนะคะก็ อยู่ในวัยทำงานวัยกลางคนแล้วนะแต่ก็ยังชอบนะคะ <laughs> ยังชอบสังสรรค์อยู่นะตรงนี้ก็ต้องเข้าใจตัวเองก่อนนะคะว่าเราจะให้คนรักของเราอ่ะแบบ เข้าใจเราอ่ะมันไม่ได้นะบางทีความต้องการมันไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นคำขยายความนะถ้าใครที่อยู่ในสถานการณ์นี้นะคะก็ขอให้แบบคงความโสดของตัวเองไปก่อนนะอย่าเพิ่งไป เขาเรียกว่าให้สัญญากับใครนะคะเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหารักซ้อนรักสามเศร้านะเราเห็นอยู่แล้วแหละว่าเปิดไพ่มามันมี3ดาบนะมี3ดาบอยู่ข้างบนนะคะแล้วก็ มีไพ่ Lover เป็นใบแรกนะคะเห็นชัดอยู่แล้วความรักมันจะสร้างปัญหาให้กับคุณละถ้าคุณมีหน้าที่การงานที่ดีอยู่แล้วนะคะเราก็รู้สึกว่า ตอนนี้ชีวิตมัน perfect แล้วนะขอแค่มีคนคุยแต่คุณก็ต้องบอกเขานะว่าเราแบบดูกันไปเรื่อยๆถือว่าคุณก็ไม่ได้หลอกเขานะแต่ก็ถ้าคุณมองว่า ไม่ได้จริงจังก็อย่าไปสร้างความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งมากนะคะเดี๋ยวเขาจะเสียใจแล้วคุณก็จะบาปอีกนะก็ฝากไว้นะคะสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองนี้นะคะคิดว่าเป็น guideline ให้คุณได้ไม่มากก็น้อยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่2 Radiance White Spirit นะคะไพ่เซตนี้พลังงานหลัก Energy หลักนะคะสัมพันธ์กับชาวธาตุลมนะเมถุนตุลกุมและหรือนะคะชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะวิธีการอ่านไพ่พี่ตอบให้เลยนะคะสำหรับหัวข้อความรักความสัมพันธ์แบบไหนที่เหมาะกับคุณในช่วงนี้นะ คำตอบคือช่วงเนี้ยคุณเหมาะกับการเป็นโสดค่ะนะเพราะอะไรนะเดี๋ยวเราตอบแบบพีระมิดเลยนะคะตอบคำตอบไปก่อนเพราะว่าบางท่านเนี่ยไม่อยากจะฟังถึงในช่วงท้ายคลิปนะคะก็บอกไปเลยนะเราจะให้คำแนะนำและบอกเหตุผลว่าทำไมนะคะคุณก็เลือกได้ที่จะฟังต่อหรือเปล่านะก็ถ้าเปิดใจนะคะฟังต่อก็ดีนะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะคลิปเนี้ยมันเป็นคลิป timeless นะคะแล้วก็เป็นการ forecast ในช่วงนี้นะ ก็ให้ดูเพื่อความบันเทิงนะคะเป็น guideline นะคะถ้าคุณได้อะไรดีๆพี่หมอก็ยินดีด้วยนะคะ เอาล่ะ คุณเหมาะกับการเป็นโสดถ้าคุณเป็นโสดอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีใครบางคนที่คุณคุยอยู่แล้วคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ย ที่ผ่านมามันไม่มีความสุขเลยหรือว่ามันมีความสุขปนกับความระแวงตลอดเวลาว่าถ้าเราพูดแบบนี้ถ้าเรามี action แบบนี้เขาจะชอบไหมเขาจะทนอยู่กับเราหรือเปล่าหรือว่าเขาจะหายไปอีกหรือเปล่าคือมันอาจจะมีความสุขอะนะแต่ว่ามันปนๆกับความระแวงนะมันไม่มีความแบบมั่นใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะถ้าเกิดคุณมีใครบางคนอยู่ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะ คิดว่าน่าจะเป็นคนที่ คุณคุยแล้วเลิกลาหายไปบล็อกกันบล็อกหายไปแล้วก็กลับมาใหม่เป็นวนลูปนะคะหรือว่าเป็นคนเก่านั่นแหละที่อาจจะหายไปเป็นปีๆแล้วแต่ว่ามันยังเป็นแบบอารมณ์มันยังฝังอยู่ในใจนะคะคุณเห็นไพ่เซตนี้นะมัน ขึ้นมาใบแรกนะคะเราเห็นไพ่ตรงนี้ละนะเป็น9ดาบนะคะ4ดาบก็มีนะ <laughs> ไพ่ดาบนะเห็นชัดๆนะอย่างน้อยตอนเนี้ย2-3ใบนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครโสดนะคะคิดว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะแบบโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการเรียนนะคะการงานของคุณนะคุณเห็นนะว่าคุณมีโอกาสได้โชคนะคะคำว่าได้โชคอาจจะหมายถึงโอกาสในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการสอบผ่านการสอบติดนะคะการได้สินทรัพย์นะอาจจะได้ เขาเรียกว่าสินทรัพย์แบบอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะหรือว่าคุณมีโอกาสได้ขยับขยายเรื่องการงานเลื่อนขั้นหรือว่าลงทุนนะคะธุรกิจการงานต่างๆนะแต่ว่าเรื่องความรัก ไพ่เซตนี้ ไม่ตอบโจทย์ในเรื่องความรักนะถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์มีแฟนอยู่นะคะในเคสของความสัมพันธ์ตอนนี้ คุณต้องการความรักที่มั่นคงความรักที่รู้สึกว่า control ได้แล้วก็ มีอำนาจในการตัดสินใจนะ วิธีการอ่านมันจะไม่เหมือนกับคนโสดอะคนโสดนี่อยากจะให้ โสดไปเลยอะ ตอบตรงๆโสดไปเลยไม่ต้องคิดถึงเรื่องความรักแต่ถ้าคิดก็เบาๆหน่อยนะเบาๆหน่อยคืออย่าไปจริงจังอะไรมากนะคะเพราะอะไรเพราะคุณเป็นคนจริงจังไงเพราะคุณเป็นคนจริงจังและเป็นคนแบบจริงใจนะคะเวลาคุณมีความรักคุณก็ทุ่มสุดตัวไง มันเลยพังไงหรือว่ามันเป็นฟีลประมาณว่า ให้ไปแล้ว แต่รู้สึกทีหลังได้ว่าเฮ้ยเราไม่ได้รับไปเท่าที่เราแบบ เคยให้ไป คือที่ได้มามันไม่เท่ากับที่เสียไปอะประมาณนี้นะคะ ดังนั้นส่วนคนที่แบบมีคู่อะถ้าเกิดว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันมี commitment อย่างเช่นแบบเป็นคู่รักคู่สามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยนะมันต้องใจเย็นนะคะต้องรู้จัก ประนีประนอมนะคะต้องแบบ หาจุดลงตัวของทั้งสองคนให้ได้นะอันนี้พูดในแง่ของคนที่เป็นคู่รักกันมานานอาจจะอยู่บ้านเดียวกันอาจจะเป็นสามีภรรยาอาจจะเป็นครอบครัวนะคะ คุณต้องเข้าใจแล้วว่าถ้าเกิดคุณมีทะเบียนสมรสนะหรือว่ามี คือบางคนไม่ได้จดทะเบียนอะแต่ว่าอยู่ในสถานะที่มันชัดเจนนะว่าทุกคนรู้ว่าโอเคคุณเป็นสามีภรรยากันนะคะ บางเรื่อง ทะเบียนสมรสหรือสถานะทางสังคมว่าฉันกับเธอเป็นอะไรกันมันไม่ได้เป็นตัวยึดเหนี่ยวจิตใจหรือว่าสร้างความเชื่อมั่นและความสุขให้กับคุณได้นะคะ อาจจะทำให้เราแบบเอื้อประโยชน์กันในบางเรื่องเช่นในการ เป็นพ่อเป็นแม่ของลูกนะคะหรือว่าการที่เป็นที่ยอมรับกับ เพื่อนฝูง ญาติพี่น้องนะคะเข้าบ้านได้เข้าออกบ้านได้ มีอำนาจการตัดสินใจนะคะในเรื่องธุรกิจของครอบครัวหรือว่าในเรื่องแบบต่างๆภายในบ้านนะมันสามารถคุยกันได้แค่บางเรื่องค่ะนะ ยอมรับว่า ไพ่เซตเนี้ยมันมี The Sun ก็จริงนะแต่ว่า The Sun เนี่ยมันไม่ได้หนักไปทางแบบ romance ไง The Sun ตรงเนี้ยมันหนักไปทางแบบ ใช้คำว่าอะไรดีอะ ทาง รูปธรรมมากกว่านะทางรูปธรรมมากกว่านามธรรมนะคะดังนั้นน้ำหนักของไพ่เองอ่ะก็บอกอยู่ว่าความรักความสัมพันธ์ที่เหมาะกับคุณในช่วงนี้คือการที่เราใช้เวลานะคะส่วนใหญ่กับคนคนหนึ่งในรูปแบบของรูปธรรม นะไม่มีโรแมนต์นะคะโรแมนต์แบบนามธรรมไม่มี แต่ว่าให้ อยู่เป็น เก็ตหรือยัง <laughs> ให้อยู่เป็นนะก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปนะคะเราอาจจะเหมาะที่จะพูดคุยกันในบางเรื่องในบางสถานการณ์เช่นตัดสินใจนะคะเรื่องแบบซื้อบ้านซื้อรถนะคะการตัดสินใจว่า เราจะลงทุนทำธุรกิจอะไรร่วมกันนะ แบ่งรายรับรายจ่ายยังไงแต่เราไม่ได้เหมาะกับการที่ว่าจะไปเป็นเวลาด้วยกันแบบโรแมนติกแล้วในช่วงนี้นะคะแต่วิธีว่าโอเคในอนาคตเนี่ย แฟนจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมนะอันนี้มันก็เป็นเรื่องของอนาคตนี่เป็นการอ่านแบบ ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะเป็นการให้เราปรับตัวเฉยๆดังนั้นถ้าฟังถึงตรงนี้แล้วว่าอย่าไปคิดซีเรียสอะไรมากเพราะมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะเป็นแค่ guideline เฉยๆว่าความสัมพันธ์ในช่วงนี้ของคุณอ่ะมันจะถูก freeze เอาไว้ก่อนนะคะแต่เดี๋ยวมันก็จะมีแนวโน้มในเรื่องอื่นๆมีข่าวดีในเรื่องอื่นๆนะคะถ้าคุณวางใจได้วางใจฟังดีๆนะวางใจเท่ากับปล่อยวางได้ว่าเฮ้ยโอเคขอมีเงิน อันนี้ชัดๆเลยขอมีเงินขอไม่แบบ ไม่ต้องลำบากอะช่วงเนี้ยถือว่าโอเคแล้วนะถ้าคุณเข้าใจตรงนี้ได้นะคุณไม่มีปัญหาเลยนะคะถ้าเกิดว่า เรามีความรู้สึกว่าโอเคเราอยากจะให้แฟนเราแบบสนใจเรามากขึ้นนะคะเหมือนเราไปเรียกร้องเขาไง มันไม่ดีกว่าหรอถ้าเราสร้างความสุขนะคะ ได้จากตัวเราเองถ้าเราอยากไปทานข้าวอยากไปสังสรรค์เราก็ไปกับเพื่อนก็ได้นะคะหรือว่า เราไปหา อะไรของเราทำเองอะที่มันเป็นงานอดิเรกนะบางคนแบบช้อปปิ้งเนี่ยคือเป็น best therapy นะก็คือทำให้คุณคลายเครียดได้ก็ไปหาแบบอะไรทำคุณเองไม่ต้องรอเขานะคะเอาล่ะนั่นก็คือเป็น guideline นะสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองนี้นะคะยังเน้นนะว่า เป็นดวงสำหรับคนหมู่มากนะคะก็ขอให้คุณแบบมีความสุขนะขอให้รักตัวเองนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ Golden Art Nouveau ค่ะพลังงานหลักหรือว่า Energy หลักนะคะของไพ่10ใบนี้สัมพันธ์กับชาวธาตุไฟและชาวธาตุดินนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรค่ะทวนหัวข้อกันอีกทีนึงนะความรักความสัมพันธ์นะคะแบบไหนที่เหมาะกับคุณในช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราตอบแบบพีระมิดเลยนะบางท่าน คอมเมนต์บอกบ่อยนะคะว่าเอ๊ะฟังแล้วจับใจความไม่ได้นะคะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวตอบให้เลยนะคะแต่ถ้าอยากจะฟังว่าเอ๊ะเพราะอะไรทำไมไพ่ถึงบอกแบบนี้ก็รอฟังนะคะ ไปถึงในช่วงท้ายได้นะ สำหรับไพ่เซตนี้นะคะตัวของคุณเหมาะกับความรักความสัมพันธ์แบบ long term นะคะหรือว่าความสัมพันธ์ที่ คบกันนะคะคบหากันชัดเจนนะคะเป็นที่รับรู้ของคนรอบข้างนะคะหรือครอบครัวนะ เป็นความสัมพันธ์แบบผูกพันกันนะคะมีความเมตตาเอื้ออาทรต่อกันนะเพราะอะไรนะคะเพราะอะไร ตัวของคุณเหมาะแล้วนะคะพร้อมแล้วสำหรับความสัมพันธ์แบบนี้ฟังดีๆนะตัวคุณพร้อมแล้วนะถ้าคุณแบบแอบฟังนะคะ <laughs> ไพ่ทั้ง3กอง3กองนี้ไม่เหมือนกันนะคะอันนี้คือให้เห็นชัดเลยนะถ้าคุณไปฟังกองแรกกับกองที่2นะคะบางกองเนี่ยก็ จะตอบมาในเชิงที่ว่ายังรักอิสระอยู่นะยังไม่พร้อมแต่สำหรับตัวคุณเนี่ยเทียบนะคะในกองเนี้ยไพ่ขึ้นค่อนข้างชัดมากที่คุณแบบพร้อมสำหรับการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครบางคนใหม่ๆนะคือสามารถตีความได้นะคะว่าคุณอาจจะเลิกลากับคนเก่ามาแล้วนะคุณอาจจะเสียใจอยู่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามอาจจะมีความรู้สึกว่าแบบ รักครั้งเก่ามันเจ็บช้ำแต่ มันเหมือนแบบมันมีความรู้สึกแล้วอะเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วนะที่เราจะต้องแบบ สตาร์ตความสัมพันธ์ครั้งใหม่หรือว่าเปิดใจนะคะให้กับตัวเองนะก็อยากจะมีความสุขนะคะทุกคนอยากจะมีคนรักนะคะเป็นเรื่องปกตินะคนเราแบบอยู่ได้เพราะความรักนะคะก็มีเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะคะระหว่างวันนั่นเองนะคะเป็นความโรแมนติกอะไรประมาณนี้นะเนื่องจากว่าคุณอาจจะโสดมานานนะคะบางคนดูดวงกันพี่หมอคะหนูโสดมาทั้งชีวิตค่ะ <laughs> จนถึงตอนนี้หนู30แล้วนะคะหนูก็ยังโสดมีใครเป็นแบบนี้บ้างไหมคือหนูพร้อมมากค่ะหนูพร้อมมาตั้งแต่แบบทำงานได้ปี2ปีแรกคือหนูก็พร้อมมากค่ะพร้อมแต่งงานคือบ้านหนูก็มีแล้วเงินหนูก็มีค่ะรอหาผู้ชายอย่างเดียวอันนี้ตลกตลกนะคะแบบบางทีดูกับลูกดวงลูกค้าก็ตลกขำๆกันไปนะเอาล่ะ ดังนั้นตัวของคุณนะคะพร้อมแล้วนะคิดว่าหน้าที่การงานนะคะหรือว่าทางครอบครัวของคุณทุกอย่างนะคะคือพร้อมมากจริงๆคุณเป็นคนที่น่ารักนะคือพี่หมอมองว่าคุณเป็นคนน่ารักแล้วคุณอาจจะไม่ได้มีสเปคอะไรมากนะไม่ได้เป็นคนที่มีความซับซ้อน complicate นะคะคือบางคนเนี่ยเปิดไพ่มา รู้เลยอะว่าทำไมถึงไม่มีแฟนคือซับซ้อนมากคือบางทีคุยกันยังรู้สึกเลยว่า อาจจะไม่ได้ คืออาจจะไม่ใช่คนไม่ดีนะคะต้องบอกก่อนว่าเรื่องความรักอะมันเป็นความแบบ พอดีของหรือว่าความลงตัวของคนสองคนนะมันบางทีมันไม่มีถูกมีผิดอะค่ะแต่ในบางสถานการณ์เนี่ยมันตัดสินยากนะคะว่าเราจะไปกันต่อได้หรือเปล่านะมันเป็นการยอมรับ ของคนสองคนนะคะต้องยอมรับความดีนะคะแล้วก็ความไม่ดีของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะแต่ว่าตัวคุณเองนะคะพร้อมมากคุณเห็นไพ่ที่น่าสนใจนะคะไพ่เซตนี้นะเราได้ทั้ง1เหรียญนะคะ1ถ้วยแล้วก็1ดาบไพ่เลข1นะคะ หมายถึง การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆใจพร้อมกายพร้อมเงินในกระเป๋าก็พร้อมนะคะรวมถึงความรู้สึกก็พร้อมดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองไม่ได้มีโอกาสนะคะในการที่จะแบบเจอใครบางคนเลยคือพี่หนูโสดสนิทมากแต่หนูพร้อมมากอะ ต้องหาโอกาสนะคะต้องหาโอกาสนะ อันเนี้ยไม่อยากแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าพูดหลายหลายคลิปแล้วนะว่าแอปพลิเคชันต่างๆนะคะก็อย่าเพิ่งไปมองในแง่ลบนะคือแอปพลิเคชันหาคู่หรือว่า dating อ่ะมันมีทั้งมุมมืดนะคะแล้วก็มุมที่ดีมีหลายๆคนที่เจอแบบคนดีๆในนั้นหรือว่าเจอคนเลวๆในนั้นเหมือนกันดังนั้นอยู่ที่เรานะคะต้องวางตัวให้ถูกแล้วก็เขาเรียกว่าคุยแบบระมัดระวังนะก็เป็นโอกาสหนึ่งนะคะหรือว่าการที่เอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่มีคนเยอะๆนะคะไม่ใช่ไปยืนที่สนามหลวงนะคะ หมายถึงว่า ไปหากิจกรรมทำนะคะ ไปมีโอกาส ทำอะไรหลายๆอย่างได้พบปะนะคะ คนในสายงานอาชีพที่แตกต่างกันไปนะคะ ไม่ใช่เก็บตัวอยู่บ้านอย่างเดียวนะคะ คุณพร้อมแล้วไม่มีอะไรต้องห่วงเลยจริงๆ คุณได้ไพ่ดีมากๆนะคะ ไพ่10ใบนี้ไม่มีไพ่เสียเลยนะ ดังนั้นตัวคุณเหมาะที่จะมีความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ มีแฟนสักทีแล้วนะ หลายๆคนแบบจริงๆอาจจะมีคนเข้ามาชอบนะคะ แต่คือดูจากไพ่แล้วอะ คนที่เข้ามาชอบคุณน่ะ ไม่ได้เป็นแบบไปตามสเปคของคุณนะ อาจจะ ดูแล้วแบบก๊องแก๊งอะ ดูแล้วก๊องแก๊ง ดูเหมือนแบบเขาไม่ได้จริงจัง ดูผิวเผินอะไรเงี้ย จริงๆมันอาจจะมีนะ คนที่เข้ามา แต่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะคะ แต่บางคนอาจจะเลือกที่จะ โฟกัสในเรื่องของการงานในหน้าที่การงานแล้วก็การเรียนด้วยนะคะ มีนะคะ บางคนแบบ ชอบกันมันปี2ปีนะคะ แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะจะต้องเรียนหนักนะคะ แบบเช่นเรียนพวกสายหนักๆอ่ะ สายแพทย์ สายแบบ อะไรแบบเนี้ยนะคะ สายทันตะพวกเนี้ยที่ว่า รู้สึกเลยว่า ไม่มีเวลาต้องอ่านหนังสือต้องสอบนะคะ ไม่มีเวลาที่จะมีแฟน แล้วก็ ถามว่าอยากมีไหม อยากมี แต่ว่าไม่สามารถที่จะ manage เวลาได้นะคะ แล้วก็ช่วงโควิดที่ผ่านมามันมีการแบบ ต้องเตรียมตัวในเรื่องของการสอบ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้แบบเวลาส่วนตัวยังไม่มีเลยนะคะ เอาล่ะ นั่นก็เป็นเหตุผลนะคะของแต่ละคนนะ ก็ขอให้คุณนะคะ ได้เจอคนคนนั้นเร็วๆนะ ตัวคุณพร้อมมาก แล้วก็อยากให้ คนที่คุณชอบอยู่นะคะ หรือคนที่ตกหลุมรักอยู่นะ รู้ว่าคุณพร้อมนะ เหมือนคุณชอบเขาอยู่อะ แต่ไม่รู้จะบอกสารภาพรักเขายังไง ส่งคลิปนี้ไปให้เขาดู แล้วบอกว่าคุณเลือกกองที่3 แปลว่าคุณพร้อมแล้ว เขาพร้อมแล้วหรือยังนะคะ ก็ฝากไว้นะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวหรือว่าเรียนไพ่ติดต่อพี่หมอมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ